ติวฟรีสอบท้องถิ่น 2567 สัญจรทั่วไทยมาแล้ว สายสอบเข้ารับราชการห้ามพลาด งานนี้จัดเต็มทุกวิชาโอกาสดีๆมาแล้วสำหรับ ชาวจังหวัดมหาสารคาม และพื้นที่ใกล้เคียง งานนี้จัดติวฟรีวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 นี้ สถานที่โรงแรมเอสตะวันห้องประชุม S2 สนใจทักเลย inbox กล่องข้อความลงทะเบียนจองที่นั่งผ่านระบบที่ inbox กล่องข้อความเท่านั้น งานนี้ 1 ปีจัดครั้งเดียว ติวฟรีห้ามพลาด งานนี้จองให้ไวก่อนที่นั่งเต็ม ถ้าชอบงานดีๆ แบบนี้ขอคนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ActGroup เปิดเริ่มเช็คชื่อผู้ที่ลงทะเบียนติวฟรี เวลาประมาณ 7:30 เริ่มบรรยาย หลังลงทะเบียน และเริ่มเรียนเช้าจรดเย็นตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือจนจบเนื้อหา ติวสอบท้องถิ่น 2567 เลย งานนี้ฟรีจริง ชาวจังหวัดมหาสารคาม และพื้นที่ใกล้เคียง งานนี้ห้ามพลาด ActGroup ขอคนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ActGroup ขอขอบคุณแล้วเจอกันวันงาน